ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย ภูมิใจเสนอรายการ สามสหายไกลกังวล เสวนาประสาเสรีชนคนเกรียนเกรียนแลกเปลี่ยนความคิดติดอาวุธทางปัญญาทุกปัญหามีทางออกถามตอบกันตรงๆไม่ต้องงงกันอีกต่อไป ดำเนินรายการโดยลุง sanamluang สหายยังบัตรและสหายศรัทธา สามสหายไกลกังวล
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ว่าปรากฏการณ์ทั้งหมดมันมีการสร้างนะครับ นะ ไม่รู้ไม่เห็น ทำครับปิดทองหลังพระ
แต่โฆษณาเหลือเกิน
เออ ไอแอดคาราบาว มึงอย่าหัวเราะ
ครับ
พระผู้ปิดทองหลังแพะ ไม่รู้มึงหน้าด้านพระผู้ปิดทองหลังพระ ถ้าแบบนี้ปิดทองพระจะทำไงกูพายทั้งมวลทั้ง นะไอ้เหี้ยเดินเดินไปทำไม คนเขารอไปชั่วโมงมึงเดินไปแวบเดียวถ่ายพระผู้ปิดทองหลังพระ คุณยังบัตรว่ายังไงนะ ฟังว่างงจริงๆนะ มันจะเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย
นี่ครับคุณลุงครับนี่เขาเอาเอ่อเอ่อพระราชดำรัสจริงๆผมไม่อยากจะไปยกยอเอาว่าเป็นการบันทึกเทปคำพูดของเขานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหลังจากการสังหารนักศึกษาหกตุลาหนึ่งเก้าแล้วเนี่ย แล้วเอามาออกอีกเนี่ยเขาจะเป็นการย้ำเตือนหรือเปล่าว่าอาจจะเกิดการฆ่ากันอีกก็ได้ ในอนาคตนะครับ
มันไม่มีอาจหรอกครับมันฆ่าอย่างแง่หรือคุณยังบัตรว่าไงเขาคงไม่ฆ่าเขาคงลูกปืนหมดแล้วมั้ง
ครับ
เอ๊ะคุณยังบัตรว่าเขาลูกปืนหมดนี่นะ
ยังครับ
ได้ข่าวว่าซื้อเพิ่ม
ดูเหมือนกับเขาสื่อนัยยะอะไรบางอย่างใช่ไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
เขาพูดทำนองว่าข้าพเจ้า เอาเสียงเอ็กโคเสียง ในฟิล์ม ข้าพเจ้าปรารถนาอย่างยิ่งที่จะให้ทุกคนเข้าใจ และเล็งเห็นสถานการณ์บ้านเมืองตามความเป็นจริง เวลานี้บ้านเมืองของเรา กำลังต้องการปรับปรุงและพัฒนามีประสิทธิภาพ อย่างเต็มเปี่ยมเร่งด่วน ไอ้สิ่งที่เขาพูดเนี่ยนะก็คือหมายถึงว่า เขา เดินหน้าลูกเดียว
ครับ ครับ
นะเขาไม่ได้สนใจหรอกครับนะ เขาให้กำลังใจ ประชาชนว่าทำถูกแล้ว
ครับ
คือประชาชนแสดงออกแล้วว่าต้องการฆ่านักศึกษาพูดง่ายๆเนี่ย
ครับ
เพราะเขาพูดว่า ประชาชนคนไทยมีการแสดงออกชัดเจนขึ้นว่าต้องการอะไร เมื่อแสดงออกมาชิ้นนี้ก็ทำให้รู้ใจกันรู้ใจด้วยนะ
ครับ
ไอ้เพียงคนรู้ใจมาจากประโยคที่ภูมิพลพูด
ครับ
ทำให้รู้ใจกัน
รู้ใจนี่หมายความว่าพวกลูกเสือชาวบ้านพวกกลุ่มนวพลอะไรอย่างนี้ป่ะครับ ที่รู้ใจไปไล่ฆ่านักศึกษา
มันก็เป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ จริงๆนะอันนี้ผมต้องแก้ตัวแทนในหลวงนะ ในหลวงไม่ได้ฆ่าเฉพาะคอมมิวนิสต์นะครับ
ครับ
ลูกหลานในหลวงมันฆ่าหมด หมอหยองปรากฏมันฆ่าหมดนะไม่ใช่คอมมิวนิสต์เลยนะดูยังไงรู้กี่ทีก็ไม่ใช่คอมมิวนิสต์นะ
ครับ เสื้อแดงก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เสื้อแดงเสื้อแดงก็ไม่ใช่คอมมิวนิสต์
ครับ
เสื้อแดงที่โดนฆ่าผมบอกตรงๆว่าประมาณ เกินครึ่งอะรักในหลวง
ครับ
ไอ้คนที่นำเสื้อแดงก็ในรักในหลวงฮะ
ครับคนยิงคนโดนยิงคนแรก
อะไรคนเสื้อแดงสาวเสื้อแดงร้องไง
ครับ
ประชาชนต้องเป็นใหญ่ใต้ตีราชันวะฮะมันบ้าป่ะ
ครับ
มึงมีพระเจ้าอยู่หัวเป็นหัวหน้าคสชไปสู้อะไรผมไม่รู้คุณไปชุมนุมอะไร ผมไม่ใช่ดูถูกคุณไปชุมนุมเรื่องอะไร
ครับ
คุณไปป่ะฮะ
อ๋อไปเดินดูครับ
ไปชุมนุมทำไมวะไปเป็นไงต้องไปชุมนุมทำไมก็ไอหัวหน้าโจรก็คือในหลวงนั่นแหละ
ครับ
ไปชุมนุมต่อต้านแล้วก็ยกย่องในหลวง ไม่รู้ ไม่รู้กินอะไรมานะไม่รู้ ลืมกินยาว่าไปคิดอะไร อันนี้ผมไม่ได้ว่านะครับผมรู้สึกว่ามันแปลกๆเป็นผมผมไม่ไปหรอก
ครับ
เพราะว่าผมหนีมาก่อนหน้านั้นนานแล้ว
<laughs> คือรู้ใช่ไหมครับว่าต้องเกิดการฆ่าอีก
ผมโชคดี
ครับ
โชคดีที่หนีมาก่อน หนีตั้งแต่สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะผมหนีมาแล้วหนีมาก่อนทักษิณเดือนหนึ่ง ถ้าผมยังอยู่นะครับผมก็ต้องไป แล้วก็เป็นแบบหกตุลาหกตุลาผมไปเตือนนักศึกษาว่าเฮ้ยเขาจะฆ่าพวกคุณนะ
ครับ
คุณรู้ได้ไง คุณที่กรมนแน่ๆเลย
นะ
ทำไมจะไม่รู้เขาวางแผนทหารก็มาบอกผมเขาจะฆ่า นะ ถ้าวันนั้น ผมอยู่ที่นั่นนะครับ ถ้าผมอยู่เนี่ยราชประสงค์ผมก็คงไป
ครับ
แล้วผมว่าเขาจะฆ่าพวกคุณนะ คุณรู้ได้ยังไงแล้วผมก็ต้องไปอยู่ตรงนั้นแล้วอาจจะไม่รอดนะ
ครับ
หกตุลา ผมโชคดีที่หนีมาก่อนนั้นผมก็เลยไม่ต้องไป ถามว่าลำบากใจไหมผมสบายครับ อย่างน้อยลำบากแต่มันดีกว่าตาย
ครับ
หรือดีกว่าติดคุกคุณว่าไหม
ดีกว่าเยอะครับ
ผมลำบากไหม ชีวิตคนมันก็ลำบากลำบากก็ วันนี้มี สมาชิก จากญี่ปุ่นนะ
ครับ
เขาโทรมาบอกผมบอกว่าคุณรู้ไหม ญี่ปุ่นเนี่ยระดับประถมศึกษาป หนึ่งถึงป หกนะ
ครับ
เขาจะเลือกโรงเรียนอยู่ห่างจากบ้านไม่เกินสองกิโลเขาจะไม่เลือกโรงเรียนนะครับอยู่ใกล้ๆฝนตกแดดออกน้ำท่วมหิมะตกจะไม่มีการส่งลูกเด็ดขาดมึงต้องไปเอง
เอา ครับทำไมครับ ครับ
มึงต้องไปเองนะเดินไปอะไรไปก็ได้ ลูกมีกี่คนก็เดินกันไปครับไอ้คนโตสุดจะอยู่หลังสุดคอยจัดแถวเดินไป
อืมฮึ
ไม่มีการส่งลูกคุณดูญี่ปุ่นจะไม่มีรถติดหน้าโรงเรียนไม่มี
ครับ
เพราะทุกคนไปเองไม่มีคนไปส่ง
ครับ
เดี๋ยวนี้ผมไปปักกิ่งมาเนี่ยนะ ปักกิ่งมีลูกคนเดียวใช่ไหม
ครับ
เด็กคนหนึ่งเนี่ยจะมีคนรับส่งประมาณสี่ห้าคนนะนะ
โอ้โห
ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งอากงอาม่าอากิมปู่ย่าตายาย
ครับ
บางคนนี่นะเด็กคนหนึ่งผู้ใหญ่สี่ห้าคนเป็นห้องเต้ครับเพราะนั้นคนจีนรุ่นต่อไปจะสุกสปอย
ครับ
เพราะมันมีลูกคนเดียวนะ
ครับ
แล้วก็ไปรับไปส่งแบบเมืองไทยเนี่ยแหละ
อืม
แล้วเขาบอกว่าเวลาจักรพรรดิท่านเสด็จนะครับจักรพรรดินีจักรพรรดิเจ้าหญิงมิชิโกะอะไรเขาเนี่ย
ครับ
เขาไปโบกี้เดียวนะครับ
อืม
เขาไม่มีไปเป็นขบวนนะ
ยี่สิบสองคันนี้ไม่มี
ไม่มีครับคันเดียวแล้วบางทีติดไฟแดงก็ไฟแดงบางทีมีรถนำคันเดียวเอง
ครับ
แล้วนั่งรถไฟก็นั่งโบกี้เดียวครับจะไม่ประเภทที่ว่าห้ามคนอื่นลุกห้ามคนอื่นไปเยี่ยวไม่มีนะครับไม่แบบเสียนะ
ครับ ครับ
ถ้าคุณขึ้นเครื่องบินไปเจอเสี่ยโอเนี่ยนะ
ครับ
คุณจะปวดขี้ปวดเยี่ยวคุณต้องนั่งนั่นนะ
อุ้ย
มันไม่ให้คุณลุกอ่ะ
ครับ
ไม่ลุกคือมันรังแกชาวบ้านจนถึงเครื่องบิน first class เลย
โอ้โห
มันขนาดนั้น
ครับ อืมแล้วเขามีไหมครับมีเจ้าหน้าที่ไปยืนตามสี่แยกรักษาอ่าขบวนเสด็จอะไรเงี้ยต้องปิดถนนปิดสะพานลอยมีไหมครับญี่ปุ่น
คือคือถ้ามีนะโดนล้มราชวงศ์มานานแล้วผมบอกคุณเขาไม่ยอมหรอก
ครับ
แล้วแล้วเขาอยู่กันธรรมดามากคือ
ครับ
จักรพรรดิเขาก็อยู่แบบ ไม่ต้องโฆษณาผมถามว่ามีข่าวสองทุ่มก็ไม่มี
ครับ
มีรับเงินไม่เรียรายเงินเสร็จพระกุศลเขาไม่มีครับ
ครับ
ญี่ปุ่นไม่มีเรื่องพวกนี้ประเทศทุกประเทศไม่มีครับมีประเทศไทยประเทศเดียว
อืม
เขาบอกเขามาเมืองไทยตกใจครับ มันป้ายอะไรเนี่ยฮะผู้หญิงผู้ชายมัน
ครับ
เขาบอกไอ้นี่มันภาพเก่าตัวจริงอ่ะอยู่โรงพยาบาลคนบ้านะตัวเมียในอมเพชรซาอุบ้าไปแล้วตัวผัวเนี่ยเป็นง่อยเป็นสักอย่างหนังชิวแช่ไม่โผล่มาเลยนะเป็นมัมมี่ไปแล้ว
ครับ ครับ
เขาบอกติดเยอะขนาดนี้ว่าฝรั่งมาเพื่อนผมก็ถาม และที่เขาเซ็งที่สุดก็ว่าเขาไม่อยากมาเมืองไทยครับ
ครับ
ทุกวันนี้สนามกอล์ฟก็เจ๊งนะประกาศล้มละลายไปแล้วทุกแห่งเจ๊งหมดครับ
ครับ
ตะกี้อีกคนนึงโทรจากอย่าไปบอกที่จังหวัดแถวอีสานนะมีรถสิบล้อสิบคันวิ่งแค่สี่คันอีกหกคันจอดเฉยเขาบอกตั้งแต่เกิดมาเจ๊งสุดเป็นประวัติการครับ
ครับ เอ๊ะ
ถามว่าเดือดร้อนไหม ความเดือดร้อนของประชาชนก็คือ พระราชประสงค์ของกษัตริย์นะครับ
ครับ
ยิ่งคิดหายิ่งโอเค หน่วยราชการบางแห่งตอนนี้บำนาญไม่ออกแล้วนะ
ครับ
ผมไม่อยากจะพูดว่าประเทศนี้ใกล้ล้มละลายแล้วเพราะอะไรครับไม่ใช่แช่งคุณดูอย่างนี้นะ
ครับ
คุณดูว่า ถ้าหากว่าเข้ามันน้อยนะออกเยอะนะ มีแต่ตาย
ครับ
มันเป็นหลักธรรมชาติครับ ถ้ารายได้ไม่มาการท่องเที่ยวไม่มาและการที่กษัตริย์ตายนี่ บัดซบที่สุดไม่ควรจะตายอ่ะ
ครับ
เพราะมึงตายทำให้ทุกอย่างตายหมดเลยนะ ทุกอย่างนี่ตายหมดเลยครับการท่องทุกอย่างมันเริ่มเป็นลูกโซ่นะ สมมุติว่าหางเครื่องของวงหมอลำซิ่ง วงนั้นมีไม่เยอะครับสองร้อยคน
ครับ
ไอ้สองร้อยคนเนี่ยมันต้องส่งให้แม่ให้ญาติที่อยู่ทางบ้านนอกใช่ไหม
ครับ
ทำอะไรให้นานนะแล้วจะเอาอะไรกิน มากระทบไอ้พวกขายส้มตำนั่นก็เจ๊งไปหมด
ครับ
ทุกอย่าง ค่าเช่าห้องค่าทุกอย่างเนี่ยมันเจ๊งหมดครับมันเป็นลูกโซ่ ที่นโยบายของพรรคการเมืองพรรคพรรคไอ้ของทักษิณเนี่ยนะเขาเน้นรากหญ้าเพราะรากหญ้ามันเป็นตัวกระจายรายได้ คนจนนี่ได้เงินมันจะใช้ตลอดมันไม่มีเก็บไปอะไร อะไรเก็งราคาไม่มีครับมันใช้หมด
พอยังไงก็ล่ะ
มันจะหมุนเวียนน่ะ
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้นะครับ มันครบหนึ่งเดือนแล้วที่ภูมิพลมันตายไปเนี่ยนะ ควรจะเลิกได้แล้ว หรือว่ารอสิริกิติ์ตายอีกฮะเอายังไงกันแน่
ยังไม่ครบปีเลยไม่ใช่ครับ
มันเป็นเรื่องที่ว่า มันหนักหนาสาหัสมันเหยียบย่ำคนเนี่ย ไม่ใช่การไว้ทุกข์นะครับ ฟังดูดีๆนะ มันคือการเหยียดหยามเหยียบย่ำซ้ำเติมประชาชน ทุกวันนครสชมันทำระยำบัดซบอยู่แล้วภูมิพลตายนี่ยิ่งเหี้ยเข้าไปใหญ่เลยนะ
ครับ
เผด็จการภูมิพลก่อนตายเนี่ยพระราชทานคสชมาให้ครับพระราชทานรัฐบาลเฮงซวยมาให้เนี่ยนะ
ครับ
ทั้งโกงทั้งกินทั้งแดกสารพัด พอมันตายนะคสชก็เอาใจภูมิพลโดยการจัด ไว้อะไรอย่างเข้มข้นไม่รู้แปลว่าอะไรนะ ผมเพิ่งเจอคำนี้ อันนี้เป็นประกาศคำสั่งของความร่วมมือนะครับให้รักษาบรรยากาศการไว้อะไรอย่างเข้มข้น ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร ไว้อะไรอย่างเข้มข้นมันมีด้วยเหรอฮะ แล้วทำไมอะไรอย่างเข้มข้นเจือจางไม่ได้ครับ ขอความร่วมมือลอยกระทงได้ครับแต่ห้ามจุดทุดจุดปะทะ ลอยกระทงแบบเงียบๆถ้าให้แน่นอนนะครับมีคนเสนอไอเดียนะครับ กลัวอันตรายเดี๋ยวเกิดไปจุดอะไรใส่เสื้อลอยกระทงมันต้องใส่ชุดสวยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เพื่อความแน่นอนมีคนเสนอครับให้ลอยกระทงในเครื่องซักผ้า รับรองคุณจะปลอดภัย <laughs> คุณจะไป
นี่ผมเอง
ลอยในอ่างน้ำก็ได้
ครับผมเองยังสงสัยเลยครับว่าปีนี้นางนพมาศนี่ต้องต้องแต่งชุดดำหรือเปล่า
เออมันไม่มีครับเขาห้ามประกวด
ครับ
ไว้ทุกอย่างเดียว
ครับ คุณลุงครับแล้วนี่ที่เราพูดมาเนี่ยพูดถึงในหลวงองค์กร คือในหลวงตายไปแล้วไอ้ระบอบนี้มันยังอยู่เหรอครับ จากนี้ไป มันไม่ตายไปพร้อมกันกับในหลวงเลยครับ
คือคำว่าระบอบเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ใช่ตัวบุคคลอย่างเดียวมันมีโครงสร้าง มันมีกลไกอำนาจมีรูปการจิตสำนึกมีการโฆษณา ประเพณีวัฒนธรรมการศึกษา
ครับ
สื่อสารมวลชนมันคุมหมด และทุกวันนี้มันคุมทุกกระเบียดนิ้ว
ครับ
และการควบคุมมันเข้มข้นกว่าเดิม เพราะสมัยนู้นสี่ห้าสิบปีไม่มีโทรทัศน์เท่าไหร่
ครับ
อาจจะว่า หมู่บ้านนึงมีสักสามเครื่องตรงนี้มันมีทุกบ้านบางบ้านมีสามเครื่องก็มี
ครับ
นะ มันมีมากระจายแล้วเดี๋ยวนี้มีทั้งเน็ตมีทั้งสารพัดซึ่งมันคุมหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นคนจะเห็นในหลวงมากขึ้นในหลวงยิ่งตายคนยิ่งเห็นมากไม่รู้มันเป็นยังไง <laughs> ใช่ไหมคุณยังบัตร
ครับ
ในหลวงตายคุณเห็นมากกว่าเดิมปกติมันไม่ตายคุณไม่เห็นไม่รู้หายหัวไปไหนนะนานๆโผล่มาทีพระประหลอดอะไรว่างมันนะ สงสัยได้เป็นพระครูไปแล้วพระประหลอด <laughs> ดาเหลือเกินพระวักกะพระอะไรของมันนะนะพระเสี่ยงกี้
ไม่รู้ ครับ
อะไรพระหทัยเต้นทนุนเท่านี้นะ
ครับ
น้ำไขพระสันหลังอะไรมัน นานๆโผล่มาทีพอมันตายแม่งมาทุกวันเลยเฮ้ยไม่หลงเสกเว้ย <laughs> เอาไปเลยไปนี่ แล้วดูดีๆนะครับเขาเสด็จปีไหนคุณไปดูดีๆดูพศดี
ครับ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดมันรู้เกิดยัง <laughs> เสด็จครั้งแรกสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดต้องใช่ไหม
ครับ
แม่งทั้งสมัยมุนู่นน่ะ แล้วมันอะไรครับ ในหลวงตายปุ๊บนะปรากฏว่ารูปในหลวงมากขึ้นอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับ คือมันกระทำซ้ำเขาเรียกกระทำซ้ำเพื่ออะไรเพื่อว่า
ครับ
ย้ำให้มันเข้าไปใน
จิต
สายเลือดคุณเลยนะ
ครับใต้จิตสำนึกเลยใช่ไหมครับ
เออ เออให้คุณประเภทที่ว่าแม่งทุกอนูทุกเซลล์ทุกนาโนนะทุกโมเลกุลทุกอะตอมเนี่ยเป็นในหลวงหมดเลย
ครับ
นะเซลล์คุณก็ต้องเป็นเซลล์ในหลวงนะ เออมันก็เลยกลายเป็นว่า มันเกิดการสำลักในหลวงครับ
ครับ
ตอนนี้ผมบอกคุณตรงๆนะ คนจะเริ่มเกลียดในหลวงมากขึ้นนะ
ครับ
ไอ้รักก็รักไปพอถึงจุดหนึ่งมันแตก
เพราะอะไรครับคุณลุง
มันมากเกินไปครับ
อืม
ตีกลับ
ก็เหมือนประธานเหมาที่คุณร้อยสิบสองเคยเล่า
ครับ
อะไรที่มากเกินไปนะ คือมันเบื่อ
ครับ
มันเบื่อเกินไปมัน มันท่วมท้นเกินไปแล้วมันเป็นเรื่องที่จริงๆอะนะ ไม่มีมูลความจริงแม้แต่น้อยเลย
อืมอืมครับ
ทำไมคุณรักในหลวง ต่อไปวงไฟเย็นไม่รักก็ติดคุกจบ <laughs> จริงไหม
ครับ
มึงไปตะโกนนี่ คุณยังบัตรคุณแน่ไหม กูไม่รักในหลวงเว้ยรับรองตีนมาจากไรเต็มเลยบรรดาผู้จะรับก็ดีนะ
ครับ
จะได้ออกทีวีครับ ยิ่งกว่าไอ้ว่ายรถกูอีกนะ
ครับ
คุณอยากจะดังใช่ไหม กูไม่รักในหลวงอ่ะเสร็จแล้วรับรอง รับรองดาราทั้งหมดทั่วประเทศนะมายืนเรียงแถวเข้าคิว <laughs> กระทืบ
ต้องมีคนแอบถ่ายคลิปให้หรือเปล่า <laughs> เราไปออก YouTube ออกเฟซอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้น เราถึงต้องพูดไงว่าเราไม่ใช่ไม่รักนะ
ครับ
เราไม่อยากให้มี เราไม่ต้องการให้มีในหลวง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นกระเทยเป็นผู้สำเร็จอะไรเราไม่เอานะครับ
ครับ
เราไม่ได้เกลียดในหลวงนะ แต่เราไม่อยากให้มีเพราะว่าเรารักในหลวง ไม่อยากให้ในหลวง เอ่อเป็นคนที่เลวบัดซบอย่างที่ผ่านมา ถ้าไม่มีในหลวงผมถามว่าในหลวงจะเลวได้ไหมก็ไม่ได้ก็คือมึงเป็นทำมาหากินมึงไม่มีสิทธิ์เหนือคนอื่น
ครับ
คุณรักลูกไหมผมถามถ้าคุณมีลูกมีเพื่อนมีน้องคุณรักไหม
ครับ
ถ้าคุณรักคุณอยากให้เขาเป็นคนดีใช่ไหม
ครับ
คุณอยากให้คนที่คุณรักไปรังแกคนอื่นผมถามอยากไหม
ครับก็คงไม่อยาก
สมมติคุณมีน้องคุณอยากให้น้องคุณไปรังแกคนอื่นไหม
คงไม่อยากครับ
มีพ่อมีแม่คุณอยากให้พ่อแม่คุณไปรังแกคนอื่นคุณอยากให้พ่อแม่คุณเป็นโจรไปรีดไถไปเป็นไอ้ เจ้าพ่อปล่อยเงินกู้ใครไม่ให้ตัดแขนทิ้งเนี่ยคุณอยากไหมฮะ
ครับ
ถ้าคุณรักหลวงคุณต้องไม่ให้หลวงทำชั่วอย่างที่มันทำอยู่ใช่ไหม
ครับ
เพราะนั้นที่มันทำชั่วเพราะว่าคุณให้อำนาจมันมากเกินไป และเขาไม่ยอมที่ลงอำนาจเพราะถ้าคุณรักในหลวงคือจะต้องไม่มีในหลวงเท่านั้น
ครับ
คุณว่าจริงไหมคือต้องไม่มีในหลวงเพราะว่าคุณรักในหลวงไง
ครับ
ถ้ามีปุ๊บมันก็ทำระยำบัดซบเหมือนเดิม
ครับ
พูดจริงๆนะไม่ใช่รักในหลวงหรอกคุณรักตัวเองหรือเปล่า
ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย
เหงื่อหยดเดียวเฮ้อสร้างชาติไม่ได้ เหงื่อของใครเหงื่อหยดนั้นยังจำได้ดี เหงื่อชาวนารินไหลมาหลายร้อยปีรถแผ่นดินนี้ยิ่งกว่าน้ำเจ้าพระยา เหงื่อคนไทยเฮ้อนั้นสร้างแผ่นดิน ถูกอ้างจนชินจากเลือบริ้นพวกศักดินา บ้านเมืองไทยสร้างขึ้นด้วยเลือดน้ำตาเป็นแผ่นดินมาแต่ศักดินาเข้ามาสู่กิน